สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลมเย็นเย็นมื้อนี้ค่ะ เที่ยงคืนแล้วนะคะ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งดอกไม้ไฟนำกันนะคะ บ่รู้ว่าสิมีบ่ เพราะว่าปีนี้เพิ่นให้งดค่ะพี่น้องค่ะ บ้าน Pad Thai ติด อิหยังเขาเอิ้นป่านะคะ แฮ่งแต่บ่ได้เลยนะ เราต้องไปไกลๆ ไปจุด ก็เลยตัดสินใจบ่จุดนะคะ โอ้ย หนาวพี่น้องค่ะ อากาศเย็น ขนาดใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ปิดหัวก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ก่อนเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ถึงเนาะพี่น้อง Pad Thai ออกมาก่อนนะคะ ก็ได้ยินเสียงต่ำตุ่มต่ำต่ำแล้วนะพี่น้อง Happy New Year เนาะพี่น้อง พี่น้องค่ะ โอ้ หนาว สวัสดีสุผู้สุคนนะคะเด้อ ทั้งในและต่างประเทศเนาะพี่น้อง ทางเมืองไทยเฮานำนะคะ โอ้ย เย็นแต่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนาว มาเบิ่งดอกไม้ไฟกันพี่น้องค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะพี่น้องเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ นะคะ เงินทองไหลมาเทมา โอ้ย เว้าควันออกปากพี่น้องค่ะ หนาว ตอนนี้เพิ่นก็เคาะระฆังแล้วนะคะพี่น้อง แล้ว Pad Thai จะเข้าไปข้างในแป๊บเดียวหนาว ว่าจะเข้านะพี่น้อง จุดดอกไม้ตรงนี้งามนะคะ ทุกครั้งแหละพี่น้อง ตรงเทศบาลนะพี่น้องนะ เทศบาลของเขตเมือง Pad Thai อยู่นะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดงามทุกปีนะ Pad Thai ว่าจะไป ค่ะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ขนาดใส่เสื้อกันหนาวหนาตั้งสองโตเด้อพี่น้อง ยังหนาวเลย เพราะว่าลมมันเย็นแฮงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ ดังๆ นะคะ คือบั้งพลุดอกไม้ไฟเด้อพี่น้องค่ะ หนาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ออกมาแป๊บเดียวเองพี่น้องค่ะ เริ่มสั่นแล้วนะคะ ขนาดเสื้อแขนยาวบักหลายโตนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีลมพี่น้องค่ะ มีลม หม่องนี้ละพี่น้องค่ะ ตรงที่ว่าเป็นเทศบาลเป็นเขตนะคะ ของเมือง Pad Thai อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะจุดใหญ่ประจำนะคะ แต่บ่รู้ว่า Pad Thai สิอยู่ได้โดนบ่พี่น้อง มันเย็นนะคะ นอนหลับไปได้สักพักหนึ่งพี่น้อง เนี่ยก็ ดังแป๊งป้องแป้งนะคะ เฉลิมฉลองปีใหม่นำกันนะพี่น้องเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุผู้สุคนร่ำๆรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ โอ้ย มาดังไกลแต่พญา ดอกไม้ไฟหายไปแล้ว เพิ่นยังบ่ทันได้ฮอดเด้พี่น้องค่ะ ถึงแล้วนะพี่น้องนะ ตอนนี้ ยุ่มยำยุ่มยำก็แซวซะเด้อพี่น้องค่ะ Ganz schön สวยงามมากพี่น้องเนี่ยตรงเขตค่ะ Pad Thai จะมา จ่องเอาตรงนี้ค่ะ มาพี่น้องคะ สุขสันต์นะคะ วันอันปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องป้องปายนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ สิ่งใดที่บ่ดีก็ขอให้โยนไปนำปีเก่าเนาะพี่น้อง สิ่งใหม่ๆก็ให้ก้าวเข้ามานะคะ ในปีใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ คิดงานให้ได้งาน คิดเงินให้ได้เงินเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ยหนาว สวยงามมากนะคะ Pad Thai ถ่ายบ่ได้ให้เห็นหมดดอกค่ะ มื้อนี้จั่งใดลมแฮงแฮงเด้อพี่น้องค่ะ บ่ดีคักเด้อค่ะ หนาว ไปใส่ถุงมือมาอีกนะคะ หนา ไปใส่หมวกมาเพิ่มนะคะ เทิงไอ้นั่นนำพี่น้อง เทิงนี่ โอ้ย มันเย็นแฮง ใส่เสื้อกันหนาวบักอย่างหนายังหนาวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ แต่ปีนี้เพิ่นบ่มีหิมะให้เห็นแค่นั้นเองนะคะ โอ้ ตุบๆตับๆนะคะ สวยงามนะคะ ตามท้องเรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้อัน ติดกับภูเขาเพิ่นบ่ให้จุดพี่น้องค่ะ ค้านนะคะ พากันออกไปไกลๆมันหนาวแล้วพี่น้องค่ะ นะเบิ่งเอาอันเขตเพิ่นจุดก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะปีนี้เนาะ ว้ายเย็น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  ความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เออน่านพี่น้องตรงเขตนะคะตรงเขตนะพี่น้องนะเพิ่นสนั่น สนั่นเลยนะคะ ตรงจุดนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ตอนเด็กน้อยเพิ่นปิดเทอมเนาะค่ะเนาะเพิ่นจุดตรงช่วงนี้ล่ะค่ะ โอ้ย Pad Thai เย็นนะคะ พี่น้องเอ้ย ขนาดดื่มแชมเปญแล้วเด้พี่น้อง แก้วหนึ่งค่ะ ชนแก้วกัน กับสามี ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะ ทุกประการเด้อพี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะ หนาว หนาวพี่น้อง หนาวอีหลีเลยพี่น้องคะ จั่งใดเพิ่นมีลมนะคะ ลมเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เพิ่นจะยิงอีกอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นจะจุดอีกอยู่นะคะ แต่ Pad Thai หนาวแฮง พู้นน่ะ รถไฟก็ผ่านมานะคะ หนาวเด้พี่น้อง เอ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ Pad Thai จะขอเข้าบ้านแล้วหนาวนะคะ เดี๋ยวบ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะ เพิ่นก็สิจุดใหญ่คือกันนะพี่น้อง แต่ Pad Thai เย็นแฮงนะคะ Pad Thai บ่ไหว ค่ะ หนาวนะคะ หนาว กระหน่ำเลยนะคะ เนี่ย บริษัทใหญ่นะคะ เพิ่นเคยจุดซุปีเนาะพี่น้อง Pad Thai ก็มายืนตรงนี้ล่ะค่ะ แต่ปีนี้รู้สึกเย็นมากนะ เย็นอย่างมากเลยนะคะ รถไฟมาแล้วนะ สงสัยไปต่างประเทศนะคะ สองชั้น ตรงนี้เพิ่นสิมีไปต่างประเทศนะคะพี่น้อง ฝรั่งเศสนะคะ เยอรมันนะพี่น้อง รถไฟหลังบ้าน Pad Thai พู้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องคะ Pad Thai ว่าสิเข้าบ้านนะ มันหนาว สั่นดิกๆๆๆ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มันหนาว อุณหภูมิติดลบนะคะ ขนาดใส่เสื้อผ้าดีๆ ก็ยังหนาว โอ้ สองพ่อลูกเข้าแล้วนะคะ บ่มีผู้ใดอยู่นำ Pad Thai นะคะ มันหนาว หนาวอีหลีพี่น้องค่ะ ลมมันเย็นนำนะคะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ Pad Thai ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักคราวเนาะค่ะเนาะ บริษัทใหญ่พี่น้อง ตรงช่วงนี้ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องคะ โอ้ย ลมสิปลิวพี่น้อง Pad Thai ก็ได้ ปลิว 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 หนาว คิดเบิ่งแต่ขี้ฝ้านะพี่น้อง ไหลโลๆๆๆๆๆ เลยนะคะ พวกเพิ่นก็บ่อยู่กันแล้วนะคะ เอา Pad Thai จะขอตัวลาพี่ลาน้องนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ดูผู้สวยงามกันแค่นี้เนาะพี่น้อง มันหนาวแฮง สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ ชอบก็กดไลค์นะคะ ติดใจก็กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ นะคะ สุผู้สุคนนะคะ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ โอ้ย พี่น้องคะ เพิ่นแฮ่งแต่จุดหลาย โอ้ย ลมคือบ่เย็นแท้พี่น้อง โอ้ ว้าว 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 เกงขายาวยังเอาบ่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไกลๆ นะคะ อยู่อันฝั่งภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คัน บ่มีผู้ใดอยู่นำ Pad Thai เลยพี่น้อง เขาพากันไปเบิดแล้ว มันหนาว คนไทยผีบ้าอยู่ผู้เดียว ยืนเบิ่งนะ อ่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ บ๊ายบายจ้า